ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ ก็อยู่กับผม Diamond Cast Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม Slither dot io นะครับ เป็นเกมที่กำลังนิยมอยู่ในตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ เข้าใจกันตรงกันนะนะครับ ถ้าอยากโหลดนะครับ ก็สามารถไปหาโหลดได้ใน Play Store นะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ ก็อยู่ในค่ายของ ไอ โอ นะครับ .io นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็นะตั้งแต่เข้าค่ายนะครับ ก็ลงแค่คลิปเดียวนะครับสี่สิบห้าตัวเต็มเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าผมต้องไปเรียนยังไม่อยู่ยังไม่เข้าสู่วัยทำงานนะครับ ยังเป็นวัยเรียนอยู่นะครับ ก็ต้องไปเรียน มีการบ้านมาก็ต้องนั่งทำนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลามันไม่มีเวลามา cast เกมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ก็มาเลยมา cast ตอนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ อืม จะเริ่ม cast นะครับ จะขยัน cast นะเพราะผมขี้เกียจกันนะว่าเสาร์อาทิตย์ผมไม่อยากจะพักนะครับ โอเค แล้วก็ต้องรอจังหวะนะครับเพราะว่าต้องรอคนไม่อยู่บ้านนะครับ อืมทำไมอะเหรอ ถ้าคุณลองคิดดูสิครับว่านา caster เขาตอนเนี้ยที่คุณกำลังดูอยู่อะเหมือนผมกำลังคุยกับคุณใช่ไหม แต่ถ้าตอนเนี้ยที่ผมกำลัง cast อยู่อะผมคุยอยู่คนเดียว โอเคนะ คนอื่นเขาจะเข้าใจว่าผมเป็นคนบ้านะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะเขาไม่รู้หรอกว่าผมเป็น caster อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะวันต้องรอจังหวะนะครับ ผมผมไม่มีใครอยากโดนหาว่าบ้านะครับ ก็ โอเคนะ เนี่ย ก็ผมจะมาเล่นแบบออนไลน์ดีกว่า เฮ้ย เล่นแบบ เอ ไอ ก่อนแล้วเขาไม่เล่นออนไลน์แล้วออนไลน์มันเล่นยากนะครับ ลองมาดู เอ ไอ กันก่อนนะครับ ก็เล่นมาหนึ่งวันนะครับสองสามวันได้แล้วนะครับเพิ่งโหลดมา รู้ว่ามีแหละแต่ว่าเพิ่งโหลดมาเพราะว่า อืม ดูเพื่อนเล่นแล้วรู้สึกว่าจะเล่นยากนะครับ นั่นชื่อไปคุงโอเคนะครับ มาเริ่มเลย อ๋อ skin นะผมใช้เป็น skin นี้นะ เป็น skin ไฟแบบถามว่ามันเล่นยากไหมก็เล่นยากครับ เป็นเกมแบบกระตุ้นอารมณ์ยังไงอะอืม ไปเลย อืม มันเป็นเกมกระตุ้นอารมณ์ยังไง แบบเมื่อกี้ครับ ถ้าคุณทำแบบคะแนนได้สูงๆนะครับ แล้วอยู่ดีคุณมาตายอย่างเงี้ยความรู้สึกคุณจะเป็นยังไงครับ โอ้โห ตอนนั้นน่ะ อือหือความรู้สึกผมนะ เหมือนถูก เหมือนถูกทำลายอะเหมือนแก้วแตกอะแก้วที่เก็บน้ำอะกำลังเก็บแบบกำลังเก็บน้ำพอแก้วแตกปุ๊บ น้ำนี่กระจายเลยนะครับ อืม น้ำเปล่านะครับ อย่าคิดเลย อย่าคิดอะไรมากนะครับ น้ำเปล่านะครับ ก็ฮึบม้วนตัวสักหนึ่งรอบปับตัดหน้า ตัดหน้าไอ้เออตาย คือ จะบอกไงดี ขนาด เอ ไอ ผมยังแบบว่ากากขนาดเนี้ย แล้วไปเล่นออนไลน์อ่ะ มันจะเป็นยังไง ดูดิ แล้วออนไลน์เนี่ยมันในนี่นะ คือออนไลน์ถ้าเน็ตไม่ดีมันก็กระตุกนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมสังเกตแล้วนะครับว่าออนไลน์นะครับ มันไอ้นี่คือ มันไม่ มันไม่เหมือนกับการเล่นกับ เอ ไอ นะครับ พอเราเข้ามานะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมสังเกตเลยครับ คือไอ้พวกตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเราโดยอัตโนมัตินะครับ แบบตัวเราเองเล็กอยู่นะครับ มันจะวิ่งมาหาเราอัตโนมัตินะครับ แล้วมันก็บางครั้งนะ มันจะเสือกโง่วิ่งมาชนเราเองอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็จะได้แบบว่า อืม ได้กินนะครับ อืม กินมันนะครับ ไม่ได้กินเรานะครับ โอเค อร่อยเลยกินมัน อุ้ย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 เห็นไหมครับ เน็ตมันแลกอะครับ ดู อืม ผมยังไม่อยากเล่นออนไลน์นะครับ ผมเลยมาเล่น เอ ไอ นะครับ มาเล่นเฉยๆครับ อยู่ไม่มีอะไรลงนะครับ อยู่ท่านผู้ชมจะเหงานะว่าไม่มีอะไรลง เห็นไหม เมื่อกี้มันวิ่งมาเลย แต่มันเป็นตัวเล็กไง ตัวใหญ่มาแล้ว แวบ อืม ไอ้ ดูเวลาก่อน อ่านไปกี่นาทีอะ อืม ผมขี้เกียจอ่านนานครับ เพราะเน็ตช้า บอกเลยตอนนี้เน็ตบ้านช้ามากนะครับ กว่าจะลงได้คลิปหนึ่งนี้ต้องข้ามคืนกันเลยนะ เพราะว่าผมจะอ่านตอน กลางคืนนะครับ แล้วก็แบบพอนอนแล้วก็ให้มันอัพโหลดคลิปไปด้วยนะครับ เฮ้อ เมื่อกี้มันฟุกนะครับ เมื่อกี้มันฟุก เนี่ยแล้วพอมันแบบตายปุ๊บ ทุกตัวมันก็จะเริ่มมาลุมแดกนะครับ ลุมแดกใคร ลุมแดกตัวที่มันตายนะครับ ปั๊บ อุ้ยอุ้ยแดกแดก อมเหรียญ อมเหรียญ ปั๊บปั๊บ อุ้ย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 เกือบเกือบเกือบ อือหือ Slither io ชีวิต ชีวิตวันๆของหนอนไส้เดือนนะ มันก็อย่างนี้นะครับ ถ้าผมพูดจริงๆนะ ถ้าไส้เดือนมากินกันเองได้อย่างนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าวะ มันใช่ไส้เดือนหรือเปล่า มันคงไม่ใช่หนอนนะครับ อืม นะครับ ถ้าไส้เดือนมันมันกินกันเองกันอย่างนี้นะครับ ผมว่าดินมันคงพังทลายนะครับ เพราะอะไร มันวิ่งเลื้อยไปเรื่อยมาอย่างเงี้ย แล้ว <laughs> มันเป็นโพรงรูอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วมันก็ทรุดลงมา บ้านเรือนถึงได้ถล่ม มันไม่เกี่ยวนะครับ อันนั้น มันเป็นฝนนะมั้ง กัดเซาะดินเนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะครับ ในในเครื่องมีเกมแค่นี้แหละ ถามว่าไม่เล่น จี ที เอ หรออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ จี ที เอ นะ ผมลบทิ้งไปแล้ว เพราะพื้นที่ข้อมูลมันเยอะนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่รู้อะไรนะครับ เพราะว่ามีแฮกนั่นไง ไอ้สูตรนั่นน่ะ เขาเรียกว่า อันนั้นน่ะ มันก็คือสูตรจริงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการแฮกวิธีการหนึ่งนะครับ แต่ผมเรียกให้มันสวยหรูก็คือสูตรนะครับ ก็แฮกได้ทุกอย่าง ผมจะทำอะไร แต่ผมแต่ผมยังไปไม่ทั่วแมปนะครับ ก็ ใช้เฮลิคอปเตอร์บินเอา เพราะว่า อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เครื่องบินนะพวกเจ็ตอะใช้ยาก บอกเลยใช้ยาก มันต้องใช้พื้นที่กว้างๆ พอสักพักรถวิ่งมาชนปุ๊บ อือหือ หมดแดก แถมตายอีกด้วยนะครับ ก็ นะครับ ก็คนอยากเล่นเยอะเนาะก็ให้โหลดแล้วนะครับ ก็มีคนมาถามเยอะเลยนะครับ เรื่องพี่มันโหลดไม่ได้นะครับ ก็ผมก็พยายามจะหาข้อมูลอยู่นะครับ ก็คือ เครื่องอาจจะมีพื้นที่ข้อมูลไม่พอหรือว่า อาจจะไม่มีเน็ตนะครับ เพราะว่าต้องใช้เน็ตในการดาวน์โหลดนะครับ อืม ไม่งั้นก็คงมาดูช่องผมไม่ได้นะครับ เพราะว่าไงก็ต้องใช้เน็ตในการดู YouTube นะครับ หรือว่าใช้ออฟไลน์นะครับ ถ้าใช้ออฟไลน์ก็ คงจะดาวน์โหลด คงจะใช้ลิงก์แบบไม่ได้นะ ลิงก์มันต้องใช้เน็ต ก็เออลืมบอกไป ปัญหาผมอย่างนึงครับตอนนี้ครับ คือ Modify นะ Modify ก็คือตัวที่เราแบบว่าปล่อยให้ทุกคนนะครับ มาโหลดเกมนะครับ คือมันรู้สึกว่ามันจะบล็อกผมนะครับ ไม่ให้เข้า Modify นะครับ ผมมีแอปอยู่นะ แต่ว่ามันบล็อกผมไม่เข้าเว็บเว็บ Modify เอ้ย Modify นะขออภัยด้วยนะครับ ก็มันแปลว่าผมจะไม่สามารถ เออไปดาวน์โหลดหรือว่า copy ลิงก์อะไรอย่างนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นพวก Minecraft Minecraft เนี่ยว่า อืม ก็คงจะอะไรอะ แบบว่าอะไรนะ คือมันจะผมยังตอนนี้ผมยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมเชื่อว่าผมต้องดาวน์โหลดได้แน่นอนนะครับ เป็นคือตอนนี้ผมอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์เงี้ยผมก็เลยโหลด Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดสามมานะครับ แล้วตอนเนี้ย พอพอผ่านมาสักพักหนึ่งโหลดโหลดในวันเดียวกันนะครับ พอผ่านสักพักหนึ่งผมก็เข้า Modify ไม่ได้ เพื่อจะโหลดกลับเป็นศูนย์จุดห้าเพื่อมา cast เกมนะครับ แล้วมันก็แบบว่าอะไรอะไม่ได้นะครับ ผมเลยต้อง อะไรนะ เอ๊ะเราไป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 โอ้ย นะครับ มันเอ่อ เรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้อะ เอิมผมเลยต้องพักคลิปไปก่อนนะว่าเออ มันคือมันต้องใช้นะครับ อะไร อะไรวะเลี้ยงเองกันโดยอัตโนมัติ เมื่อกี้ผมไม่ได้กดเลยนะครับ เมื่อกี้มันเลี้ยงเองอัตโนมัติอ่า เสร็จ แดก แดกเรียบร้อยแดกแล้ว แม่ ผมอะเนี่ย พอตอนแรกๆตัวใหญ่เจอบุเจอเอ้าเจอเอาแล้วพอตอนเนี้ยเจอตัวเล็กๆอะแล้วก็ตัวใหญ่แบบอยากเจออันดับที่หนึ่งอะเอออยากเล่นกับอันดับที่หนึ่งอะผมว่าบอทเนี่ยมันไม่โง่นะ ผมไม่รู้สิรู้สึกว่าบอทมันไม่โง่อะ เดี๋ยวถ้าเราปล่อยถ้าเราปล่อยอย่างเงี้ยเห็นปะเราเจออาหารใครสีแดงสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องนะครับผมเคยโดนหลอกมาแล้วนะครับโดยน้องนะครับ น้องๆนะครับน้องๆเรียนที่โรงเรียนนะครับน้องๆนะเนี่ยเช่นตัวเมื่อกี้มีถ้าเราชนผนังสีแดงครับเรียบร้อยนะครับเสด็จ น้องบอกว่าไปแบบว่ามันจะไปอีกเบอร์หนึ่งครับ ผมนี่ไปเลยครับไปเกิดใหม่นะครับถ้าเราไปชนผนังสีแดงนะครับมันเป็นอาณาเขตแบบว่าถ้าเราออกจากเกมมันเลยว่าไม่อยู่หน้าเกมเนี่ย ตัวละครเราจะไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่มีใครมาชนเราเนี่ยมันก็จะแบบอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็จะก็ต้องมีอาณาเขตนะครับถ้าเราชนอาณาเขตสีแดงปุ๊บเราก็จะตายด้วยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราจะไม่กลายเป็นเศษอาหารให้คนอื่นนะครับอืม ก็ ผมยังเล่นกลางอยู่นะครับ ใครบอกว่าผมกากก็เชิญว่าได้เลยผมผมกากจริงนะครับ อืมผมที่จริงมันมันก็มีกลยุทธ์นะครับ ไอ้ที่วงล้อมอย่างเงี้ยวงล้อมเมื่อกี้แต่ผมขี้เกียจนะครับ ก็เลย ไม่ใช้ เพราะว่าไม่รู้ดิมันก็มานั่งคุยท่านผู้ชมแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ อืม ชุบ ชุบ เออและอย่างนะครับ ก็ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะเปิดเรียมนะครับ แล้วให้ท่านผู้ชมมาเล่นกับผมนะครับ เป็นเรียมของมาช้าศูนย์ห้านะครับ ก็มันมีฟรีอยู่หนึ่งเดือนนะครับ ผมจะใช้ได้แหละฟรีเล่นได้สิบคนนะครับฟรีอยู่หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็เล่นเล่นแค่หนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็อัดคลิป ตามใจผมนะครับ ผมอัดมาได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาประกาศนะถ้าผมเล่นเรียมเมื่อไหร่นะครับ เออตอนนี้ก็ต้องโหลดมาครับศูนย์ห้ามาก่อนนะ เพราะตอนนี้ผมใช้ศูนย์สี่จุดสามอยู่นะครับก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ ครับ เมื่อย ถ้าผมไม่ได้ cast เกมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือมันไม่มีเวลาจริงนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนะให้การบ้านมาเยอะมากครับ ไม่ได้เป็นวันหยุดก็ให้การบ้านนะ แต่ถามว่าไหมผมมาค่ะอ่านวันเสาร์ได้นะ เพราะว่าผมมาจะไปทำวันอาทิตย์นะครับ ดูดิ เนี่ยคือบอทไม่โง่อะพอมันเจอเรามันก็เลี้ยวใช่ป่ะ มันก็เลี้ยวกลับอะแล้วแบบว่าพอเราเลี้ยวไม่ทันเนี่ย มันเลี้ยวกลับเนี่ย แล้วพอเนี่ยเห็นไหมมันเลี้ยวกลับแล้วนะพอเราพอมันเลี้ยวกลับปุ๊บ หางมันก็จะฟาดมาที่เรานะครับ แล้วสักพักเราก็จะกลายเป็นอาหารนะครับ ให้มันนะครับ กลายเป็นปุ๋ยนะครับ ก็เนี่ยผมวิ่งมาสุดแมปยังไม่เจออันดับที่หนึ่งเลยเนี่ย ใครวะเนี่ยไอเลสถ่ายถ่ายเกมดีเกมเนี่ย อันดับที่สิบเนี่ยมันอยู่ไหนกัน เนี่ยผมมีแค่ตัวห้าพันอะถ้าอันดับที่สิบมันใหญ่กว่าผมสองเท่าอะ เอาดิ อุ้ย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  อื้อหือ ผมวิ่งแล้วกัน ผมสปีด ผมอยากรู้มันอยู่ไหนกันเนี่ย แบบถึงจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยผมก็เอานะครับ เพราะว่า จะได้เป็นตัวช่วยในการเดินทาง โอ้โหหลบ ซิกแซก แมนเรียบร้อย แมนไอตัวนี้ยาวอ่ะ เอาก่อน คะแนนเยอะชัวร์แมน อะเฮือ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยไอ ก็นะครับ จบไปที่เรียบร้อย เรื่องแค่นี้เนาะ เพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ เออ แล้วถ้าภาพผมกากว่าได้เลยนะ เพราะว่าผมกากจริงนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ